โอ้เรื่องนี้ฟังแล้วเศร้านะคะชีวิต ยี่สิบแปด ปีอยู่ต่างแดน ลูกเต้าก็เติบโตหมดเนาะอยู่เมืองไทยคนหนึ่งนะคะลูกเคิงอยู่เมืองนอก เขาก็มีชีวิตเป็นของเขานะวันนี้กลับไปเมืองไทยยายจ๋าเอ้ยว่าซั่นสร้างบ้านปีที่ผ่านมาก็เสร็จเรียบร้อยก็ตีราคาก็ประมาณล้านเกือบสองล้านน่ะเนาะซื้อของเข้าหนำนะคะบ้านนอกเฮาเนาะบ้านชั้นเดียวยังไงคือกันนะกะจะกลับไปเกษียณกับผัวนะคะเออ มาวันเนี้ยวันเนี้ยนะคะอืม โดนอะไรรู้บ่ยายนะ วันที่ห้ากุมภาที่ผ่านมาเนี่ย โดนอะไรรู้บ่ว่าซั่นเออ ลูกชายเนาะติดเหล้าติดยา เออ เข้ามาลื้อเอาของในบ้านไปขาย ช่วงจังหวะค่อยกลับมาเมืองนอกพอดี เพราะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปอยู่ถาวร ก็คิดว่า เออ ไปอยู่นานแล้วก็กลับมาสักแป๊บแล้วก็จะกลับไป เพราะว่าพอผัวก็เกษียณแล้วเนาะเออ แล้วก็คิดว่าไปลองอยู่ก่อนแล้วทีนี้ อ่าเราจะไปอยู่แบบเป็นปี แต่ฝรั่งก็พูดแล้วล่ะว่าสันก็บอกไปอยู่เป็นปีเราอาจสิไปอยู่แบบห้าเดือน แล้วก็กลับมาบ้านสักเดือน เธอจะอยู่เธอก็อยู่เพราะว่าเอ่อสัญชาติไทยเนาะอืมฝรั่งเขาก็ยังว่ายังกลับมาอยู่หาลูกหาเต้าแล้วก็รักษาประกันสุขภาพนำเพิ่นว่าสั่งสั้นเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มต้นกันนะคะชีวิตป๊าดเสียอกเสียใจนะอืม ตั้งวงจรปิดไว้เนาะในบ้านนั่นแหละ เออ ทางประตูนู่นนี่นั่นสุดท้ายคนที่เข้าน่ะบ้านบ่มีพังละคือลูกชายเฮาว่าซั่นเลอะโลแอโลกของออกไปขายเบิดว่าซั่นปาดโทเดือดขนาดเออเดือดขนาดใหญ่เออตอนนี้ค่อยยังบ่ทันได้กลับบ้านค่อยสิเฮ็ดจังไดว่าซั่น <laughs> ลูกติดยาแบบนี้มันสิบ่ฆ่าค่อยซะบ่โอ้ยเฮ็ดให้ค่อยย้านคักว่าสิกลับไปอยู่ได้บ่ยายว่าซั่นเพิ่นว่านะ <laughs> เออ ตอนไปเงินก็ให้อยู่นี่เอ่อก็ส่งแต่นี่เราหากาหมาเนาะเออเขาก็มีครอบครัวแล้วอายุหลายแล้วนะคะแต่สุดท้ายในตอนติดยาเมียเขาก็บ่สนใจลูกเขาก็บ่ห่วงนะเออมันก็คือมาเละเตเลนะเฮาไปเฮาให้มันก็บ่ฟังแล้วก็มุ่นเข้ามาเอาก็ถือว่าน้องเนาะคนหนึ่งนะเออก็พยายามแต่ณขนาดนี้เป็นความกลัวเลยเด้ แล้วก็เลยเปิดเนาะเพราะว่าสามีน่ะ มีกล้องเพราะว่าผัวน่ะเป็นคนติดไว้นะคะเพื่อที่จะดูแลบ้านในบริเวณบ้านเจ้าของนะทะเลาะกับผัว พี่น้องเธอเป็นอย่างนี้คิดยังไงเอายังไงวะสั้นฉันเพิ่งจะกลับมาฉันกลับไปแอร์บ่มีก็ต้องไปลงทุนไม่สั่นบ่ได้รวยเด้ประคับประคองมานี่ตลอดยี่สิบกว่าปีนี่ก็บ่ใช่น้อยได้ครอบครัวของพวกเธอแล้วนี่บ้านส่วนตัวของฉันที่ฉันจะกลับไปพักผ่อน เออเรามาทำอย่างนี้อีเฮ็ดยังไงนะคะก็นี่ก็มานี่ก็จะเข้าเคิงเดือนแล้วเนาะก็กะว่าจะกลับประมาณนี่แหละไอ้ปลายเดือนกุมภาว่าซั่นผัวเดือดอืมผัวเดือดทะเลาะกัน บอกว่า ถ้า เออไปนี่นะ เออบอกเลยว่าอย่าเข้ามาใกล้อีกปิดรั้วเลยว่าซั่นอย่าเข้ามาใกล้อีกสันบ่เอาคนคนนี้ว่าซั่นอืมนี่คือบ้านของสันถ้าบ่ฟังสันสิแจ้งตำรวจเป็นบุคคลอันตรายห้ามเข้าเขตบ้านของสันว่าซั่นอันนี้เว้ากับเมียฝรั่งเว้ากับเมียอยู่ในเมืองนอกเนาะเออยายจ๋าเอ้ยเฮ็ดจังใดว่าซั่นไปรุนแรงเข้ามันก็ยิ่งบ้าๆบอๆเกิดมันเฮ็ดไปทั่วอีเฮ็ดจังใดมันเป็นอันตรายถึงผัวค่อยบ่นะเออเฮาก็คิดว่าใจเย็นๆเด้อที่รักค่อยคุยกันได้กับพี่น้องกันก็สิบ่หันดอกว่าเออมันคือสิลำบากแล้วว่านะมันถึงได้เอ่อทำอย่างนั้นว่าซั่นอันนี้ก็พูดในความว่าบ่ให้ผัวเกลียดน้องหลายนะลำบากหรือยังไงทำไมบ่พูดในเมื่อเมื่อก่อนเธอก็เป็นคนช่วยเขาเข้าคุกครั้งที่แล้วเธอก็เป็นคนเอาเงินไปช่วยเขาอ่าสั่นก็รู้ นะ เออผัวพูดแบบนี้อึกเลยนะคะทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้นะสั่นคือสิอยู่บ่ได้ละบ้านนั่นน่ะขายเลยว่าซั่นฝรั่งว่า ถ้าเธอคิดว่า เธอจัดการน้องเธอบ่ได้ขายเลย ฉันจะไปอยู่ทางภูเก็ตพัทยาว่าซั่นเพิ่นว่านะ แล้วคนก็ไปเบิ่งบ้านทางภูเก็ตเนาะเอ้ยทางหัวหินภูเก็ตแล้วก็พัทยานำแต่เพิ่นท่านมักอยู่มักทางหัวหินว่าซั่นทางภูเก็ตว่าไกลไปนะฮะก็มานั่งเบิ่งกันเราก็เลยบอกว่า เอาเราก็ซื้อใหม่บ่ต้องไปเอาแพงแล้วอันนั้นก็เอาไว้เพื่อเฮากลับไปสามีบอกว่าถ้าสั่นซื้อบ้านทาง หัวหินหรือทางไหนก็ตามบ้านหลังนั้นก็คือต้องขาย เพราะบ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเหมือนกันนะคะพี่น้องขาพร้อมในทีไร่หนึ่งเนาะเออพร้อมในทีไร่หนึ่งก็ในหมู่บ้านเดียวกับแม่นะคะบ้านแม่ก็อีกอีกอีกหลังหนึ่งแยกไปที่สร้างให้ตั้งแต่แรกอันนี้เขาตั้งใจเลยว่าเขาสิไปอยู่ในส่วนตัวผัวเมียเขาแต่เขาก็บ่ได้ทิ้งแม่นะอืมแต่ก็คือส่วนตัวเพราะว่ารายจ่ายส่งแม่ก็ยังส่งอยู่ปกติสำหรับแม่เนี่ยบ่เคยยุ่งว่าซั่นเพิ่นว่านะผัวนะบ่เคยว่าอ่าเจ็บป่วยก็เสริมให้ บ่เคยว่าแต่พี่น้องนี่เคยเหน็บแนมมาตลอดแหละว่าเธอจะเลี้ยงทั้งตระกูลฉันรู้ว่าเงินของเธอทำงานแต่ดูซิเธอไม่มีเงินเก็บก็เพราะอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือการที่ทะเลาะในช่วงจังหวะที่อยู่ในเมืองนอกด้วยกันแต่เราก็ยังรั้นเนาะเราก็ยังรั้นช่วยครอบครัวแบบเสริมนะก็บ่มีเงินเก็บแท้ๆนะคะเออในณวันนี้เตรียมที่จะเกษียณนี้ก็กินอยู่กับเขาแหละเพราะเราก็อายุงานก็บ่ได้เงินเกษียณเนาะเงินเก็บก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะหลังๆมาก็เริ่มเซฟตัวเองเอ่อในหัวใจยายจ๋าเอ้ยเฮ็ดจังใดถ้าผัวตัดสินใจสังซี่ว่าซั่น เอาถ้ามันเป็นสันๆก็ต้องตามเขาเอาความสบายใจแล้วก็ความปลอดภัยเจ้าของนำถ้าร้ายแรงถึงขั้นนี้เห็นบนเนี่ยซาวมือนี้ดูข่าวสิบ้านอย่างก็อืมประกาศเลยนะติดยามาอันเผาบ้านเจ้าของคิดดูเลยถ้ามันผิดใจเฮามาเผาบ้านเฮาเฮ็ดจังใด แล้วอันตรายถึงชีวิตเจ้าสิเฮ็ดจังใดนะคะเออถ้าสามีพูดสั่งซีอืม นะเราก็มาอยู่มันทางที่ที่เหอะเอาแท้ๆเพราะว่ามีคู่กันอ่านะแม่ก็มีบ้านของแม่อยู่คิดฮอดเขาก็ไปหาแวบๆแล้วก็กลับมาแยกส่วนตัวเพราะความปลอดภัยตัวเจ้าของแล้วก็ผัวนำนะเออสมควรแล้วที่เขาบอกว่าขายเออขายณขนาดนี้บ้านสร้างใหม่เจ้าก็ยังสิได้ราคาบ้านยังใหม่ยังงามเนาะ เออและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ความปลอดภัยและสบายใจบางทีเนี่ยการที่เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วมีพีสายที่เอ่อน้องที่ติดยาแบบนี้เนาะ เออมันก็เป็นอันตรายแล้วยิ่งมาแยกเอาอย่างก็เอากระทั่งมีกล้องมันก็โบเกงคิดว่าเป็นบ้านของพี่มันนะเดินเข้าแบบถึงถึงแล้วกุญแจมาจากไหนเจ้าก็ต้องย้อนถามกุญแจอยู่กับแม่เออแล้วแม่คือให้มันนะเออก็ต้องคุยกับแม่ด้วยนะคะ เออสิเฮ็ดจังใดแล้วก็ห้ามบ่ได้เนาะผู้เฒ่ากะใดก็สิไปส่งหั่นอีกทีเนี้ยเว้าหลายก็สิเสียใจนะเพิ่นก็คืออีเสียใจเพิ่นเนี่ยเพราะว่าห้ามลูกบ่ได้อ่านะในความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องเลือกตามสามี ในทางที่ปลอดภัยของตัวเองแล้วเราจะมาห่วงทั้งทางนั้นและเอาทั้งใหม่ผัวเรามีทุนแค่ไหนเราก็ต้องพินิจพิจารณาแต่ถ้าเขาสั่งขายเฮาก็ต้องขายอืมเพื่อเอาเงินมาเซฟไว้หรือเอามาเริ่มต้นใหม่ในมุมหนึ่งอย่างน้อยก็อยู่ในเมืองไทย เออเนาะ แล้วก็เป็นที่อิสระส่วนตัวที่ห่างไกลกันหน่อย ดีกว่าไปอยู่จอๆแล้วที่ที่เห็นหน้าทุกวันแล้วทีนี้ระแวงทีเนี้ยระวังนะคะอืมบ่ปลอดภัยในหัวใจเห็นด้วยกับฝรั่งเรื่องนี้บอกเลยถ้าเริ่มสตาร์ทแบบนี้ก็รีบขยับตัวให้ไว เนาะ เข้าใจอยู่ว่าอยากไปอยู่บ้านเกิดนะ แต่มันเป็นแบบนี้เฮ็ดจังใด ห่วงความปลอดภัยตัวเจ้าของและก็ตัวสามีฝรั่ง ไว้ดีกว่า